อยู่ไหนกันเนี่ย
ก็เนี่ยเนี่ยมาตาม map เลยเป๊ะเลยเนี่ยไม่ได้หลุดไปไหนเลย
ไหนบอกมาสตูทำเพลง
ก็นี่ไง ใต้ทางด่วนเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ย่า สงกรานต์
ไหนอะสตูอะ
มาเล่นกันก่อน
เดี๋ยวไหนไหนอะสตูอะ
เดี๋ยว
สตูทำเพลงอยู่ไหนอะ
เฮ้ย เดี๋ยวทำมาเล่นก่อน
โอ้โห
เรารู้ เรารู้ว่าคุณไม่เคยกลัวอะไร
ไอ้เหี้ยแล้วกูก็ต้องเล่นกับมันด้วยเรื่องของเรื่องคือกูต้องเล่นกับมันด้วย
<laughs> นั่นแหละอะลองดู
เสร็จแล้ว
เออ
แต่อยากรู้ว่า สตูมันอยู่แถวนี้จริงๆใช่ไหม
จริงจริง
จริงๆใช่ไหม
เนี่ยหลังหม้อเนี่ยตอหม้อ
อ๋อนี่ไอ้เหี้ยใช่ไหมน่ะมีประตูเข้าไปมีประตูลับแล้วมีลงลิฟต์
<laughs> เออที่
<laughs> แต่ว่าเนี่ย
<laughs> ขอโทษ เขาเขาอย่างนี้คือเพลงของรายการเนี่ยก็คือวันนี้ก็จะไปอัดร้อง
เออ เออ
ใช่แต่ว่าในเรื่องของพวก instrument หรือว่าเป็นแบบเอ่อทำนองดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้มันเป็น beat แบบกึ่งฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี หรือ lo-fi อย่างที่แบบน้องดอยเขาถนัดเงี้ย
แล้วตัวเนื้อหาของเพลงเราพูดถึงอะไรบ้างอะ
ด้วยโจทย์อะค่ะที่ให้มาเนี่ยมันมันค่อนข้างน่าสนใจนะคะแล้วก็ในเชิงของเพลงเพลงเนี้ยค่ะก็คุยกับโปรดิวเซอร์ว่าแบบเฮ้ยเหมือนเราเป็นตัวแทนจังหวัด Ratchaburi คนหนึ่งที่ที่อยากจะถ่ายทอดเพลงเนี้ยเหมือนเด็กคนหนึ่งมาโตที่กรุงเทพแล้วคิดถึง
บ้าน
อดีตบ้าน
อืมเออ
มันจะรู้สึกว่าเออว่ะคิดถึงว่ะแล้วมันจะดึงดึงดูดคนที่มันเป็นเหมือนเราอะมาฟังเพลงนี้มากขึ้น
โอเค พูดมาขนาดนี้ก็อยากเห็นแล้วล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าว่าเพลงเราเป็นยังไงแต่ตอนนี้ผมก็ใกล้แล้วเหมือนกัน
ได้ ได้ ใกล้อะไร
ใกล้ไปโรงพยาบาลแล้วกูเนี่ยไอ้เหี้ยให้กูเล่นอะไรเนี่ย
<laughs> กูส่งไม่ถูก
อะไรเนี่ย ดอย
อ้าวสวัสดีครับพี่
เพลงเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าแนวอะไรนะ อาร์ แอนด์ บี ได้ไหม
แนว อ่า trap
โลไฟได้ไหม
trap อาร์ แอนด์ บี แล้วกันครับก็ตอนแรกที่เริ่มจะทำเพลงก็คุยกับพี่แพงคุยกับพี่แพงมาก็เล่ารายละเอียดมาว่าแบบว่าจะเป็นเพลงเกี่ยวกับอ่า Ratchaburi นะคือเราก็คุยกันไปเรื่อยๆพยายามหาหาข้อมูลหา
เออ
detail อะไรเงี้ยก็พี่แพงพูดมาคำหนึ่งก็คือเป็น feel แบบกูขับรถกลับบ้านเลยแล้วผมก็เห็นภาพเลยว่าแบบว่าใกล้จะมืดแล้วอะไรเงี้ยบรรยากาศจะเป็นแบบประมาณนั้น
อ่า
mood ประมาณนั้นอะไรเงี้ย
ทีนี้ก็เลย
แล้วเราก็แบบกลับไปแล้วก็แบบคิดถึงบ้านอะไรเงี้ย
เฮ้ยโอเคนะ
อืม
progression คอร์ดที่ใช้นี่มันเพลงนี้คีย์อะไรครับเนี่ย
คีย์ F sharp minor ครับ
อืมแล้วเราใช้
อืม
progression แบบไหนครับ
อ่าเป็นหกหกสามสี่
อ่าหกหกหกสามสี่นะฮะงวดนี้สำหรับใครที่
อ่าอะไรเงี้ยครับ ครับ <laughs> เอาเอาเข้าอะไรดีวะ
แต่ช่างมันช่างมันดอยช่างมัน
ไปไม่เป็นเลย
ไม่เคยคิดเลยอายุสามสิบตอนนี้แทบกัดฟันอยากกันมารีฉันยิ้มทั้งน้ำตา เอ้ยลืมแล้ว
ลืมเก่า
พี่แพง
เหมือนกูสั้นไปปะ
เออลืมเก่าว่าลืมคำว่าเก่าว่ะ
ใช่ครับพี่
เออ
คนละอย่างเลยเอาแบบนี้แบบนี้เดี๋ยวเปิดให้ฟัง
โอเค Yeah, yeah, ยังจำภาพวันเก่า เออ
โอเค
เพลงนี้มันเล่าถึงความเป็นตัวแพงในปัจจุบันแล้วก็เป็นตัวแทนของคนต่างจังหวัดก็ได้อาจจะไม่ใช่คน Ratchaburi อย่างเดียวที่ที่คิดแบบแพงแบบนี้ค่ะ มันอาจจะสื่อได้ถึงคนที่อยู่หลายๆจังหวัดแล้วมาทำงานในเมืองใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะเราเจออะไรมาบ้างแล้วพอกลับไปเราอยากเจอเพื่อนเราอยากเจอรสชาติอาหารที่เราคุ้นเคยเราอยากไปเจอสถานที่ท่องเที่ยวที่เราเคยไปในตอนเด็ก มันเหมือนแบบมันทำให้เรามีความสุขแล้วแค่คิดนะคะก็มีความสุขแล้วแล้วถ้าปัจจุบันเราได้ไปมันยิ่ง ยิ่งย้ำเตือนว่าเออมันมันดีแค่ไหนที่เราได้เกิดอยู่ในจังหวัดนี้
แล้ววันนี้ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะครับทั้งทททการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมครับ เอ ไอ เอส ห้า จี Play วี อาร์ โหลดฟรีดูฟรีได้ที่แอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส ห้า จี Play วี อาร์ ครับ สาม เค แบตเตอรี่แกร่งไฟแรงสูงครับและ Yamaha Grand Filano Hybrid ใหม่ชีวิตที่แตกต่างแต่มีคลาสได้เหมือนกันครับสุดท้ายครับโรงแรมณเวลาโรงแรมไทยสไตล์โมเดิร์นนะครับที่ผสมผสานศิลปะและวิถีชีวิตชาว Ratchaburi ได้อย่างลงตัวครับวันนี้ผมก็ได้ฟังเพลงเต็มๆของพี่พะแพงละผมก็รู้สึกว่า อยากให้ชาว Ratchaburi เนี่ย ได้ฟังกันเร็วๆผมเชื่อว่า พะแพงกำลังเล่าถึงชีวิตเด็กที่เกิดที่ Ratchaburi แล้วเขามีวิถีชีวิตแบบนี้เขาโตมากับบางสิ่งบางอย่างในวันที่เขาอยู่แล้วมันยังมีอยู่นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเพลงวันนี้ผมอยากให้ชาว Ratchaburi เนี่ยได้ฟังจริงๆเพราะมันคือเพลงบ้านเราครับ